Forever นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเราจะอยู่กับสิ่งนั้นตลอดไป แต่ forever สำหรับ Queen คือความทรงจำนะคะ เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย เวลามันจบไปแล้ว ถึงมันจะไม่ได้สานต่อไปจนถึงอนาคตของเรา แต่เวลามันจบไปเนี่ยคำว่า over มันจะโผล่ขึ้นมา เวลาเรา over หรือจบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราทำให้เรื่องนั้นเป็นบทเรียนนะคะ สอนให้เราเติบโตขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้น และคำว่า forever ของเราเนี่ยเก็บมันเอาไว้นะคะ เก็บให้มันเป็นความทรงจำที่ทำให้เราเนี่ยเกิดการพัฒนาทำให้ชีวิตเราไปข้างหน้า But don't take it for granted because forever doesn't mean much. If it's over, start something new.
Hopeless แปลตรงตัวเลยค่ะ ก็คือความผิดหวังสำหรับตัวเมย์เมย์มองว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย นั่นก็จะไม่เจอกับความผิดหวัง เมย์เก็บทุกความผิดหวังมาพัฒนา แล้วก็เรียนรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ เมย์ประกวดมาแล้วก็หลายครั้ง ผิดหวังมาแล้วก็หลายครั้งเช่นกัน แต่ทุกๆการผิดหวัง เมย์นำมาพัฒนา ปรับปรุง แล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา จากที่ไม่เคยมีใครรู้จักเลยนะคะ ว่าเมย์คือใคร แต่วันนี้ที่เมย์ได้มายืนอยู่ในสปอตไลท์และมีคนรู้จักว่าเราคือเมย์นะ นี่แหละค่ะ คือรสชาติของความสมหวังที่มันเคยผิดหวังมา และเมย์รู้สึกว่ารสชาติของความสมหวังนี้ มันหอมหวน แล้วมีคุณค่ามากแค่ไหนค่ะ
To know what are my strengths and my weaknesses, and I have to know what I want to be rather than to be the perfect girls that everybody admired. So I want everybody to try to love yourself and to know what you want to do in the future. And for me, the answer is to be the Miss Universe of Thailand and to tell everybody in the world and to love yourself and to know that perfection is never real. So you have to love yourself.
คุณเคยรู้สึกโกรธจนให้อภัยใครไม่ลงไหมคะ วีนาเคยค่ะ แต่สิ่งที่วีนาเลือกทำคือ วีนาเลือกที่จะให้อภัยแล้วก็ลืมมันไปค่ะ วีนาไม่เชื่อในเรื่องของการโกรธใครสักคน แล้วเราก็ยังจมปลักอยู่กับความโกรธนั้น มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเลือกที่จะให้อภัย รู้ว่าเขาทำผิดจริง แต่เราเลือกที่จะลืมมันไป วีนาว่าโลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้าคนทุกคนเลือกที่จะ forgive and forget ค่ะ
Impossible สำหรับออยนะคะ ออยอยู่กับความเป็นไปไม่ได้มาตั้งแต่เด็ก ออยไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ออยรัก ด้วยหน้าตาและฐานะและอะไรต่างๆ ทำให้ออยไม่มีโอกาสได้มายืนในเวทีแบบนี้ แต่วันนี้ออยทำให้มันเป็นไปได้ เป็น possible เพราะออยรักเคารพและเชื่อมั่นในตัวเอง และออยมั่นใจว่าออยจะทำให้มันเป็นไปได้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นเหมือนออยนะคะ แล้วมันจะ possible
คำว่า trust ในความหมายของพรฟ้านั่นก็คือความเชื่อใจค่ะ ความไว้วางใจ แล้วถ้ามันถูกทำลายไป มันจะไม่มีวันกลับมาประสานรอยร้าวนั้นได้อีกเลย แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ค่ะ จากคำว่า trust คือคำว่า us นั่นคือพวกเรา ดังนั้นหมายถึงความว่า พวกเราก็ยังสามารถให้ความไว้วางใจกับตัวเราเองได้ แม้ว่ามันจะมีประสบการณ์ในการที่เลวร้ายกับการที่ถูกหักหลัง แต่มันยังต้องมีความเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของพวกเราเองค่ะ
เอมมี่นะคะ turned my doubt into doing by just being confident in myself and believing in my own abilities. ตอนเด็กๆนะคะ เอมมี่เคย doubt ตัวเองมากๆ I was such a cynic and I always saw the world ในเชิงที่ลบ คิดว่าเอมมี่ทำอะไรไม่ได้ คิดว่าทุกคนจะดีกว่าเอมมี่ เอมมี่จะเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่วันที่เอมมี่หยุดทำสิ่งนี้ เอมมี่ก็ turn doubt into do ได้ Because ทุกวันนี้เอมมี่ไม่อยู่ตรงนี้เพราะตัวเอง because I believed in my abilities and I want to encourage everybody to believe in your abilities and not to compare yourself to others because you're on your own timeline. So if you believe in yourself, then I promise you anything is possible.
Believe in yourself นะคะ การเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ถึงจะมีคนบอกว่าคนกี่พันคนร้อยคนบอกว่าเราทำได้เราเก่ง แต่มันก็ไม่เท่าที่เราเชื่อมั่นในตัวเองค่ะคำว่า be you be you คือการเป็นตัวคุณ การเป็นในรูปแบบที่เป็นตัวคุณเอง แล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
Living in faith every day for me is equal to living with the belief that our ability has no limits. มินเชื่อค่ะว่าทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง และเราสามารถพัฒนาศักยภาพในตัวเอง แบบไม่มี limit ภายในกฎระเบียบค่ะ เหมือนที่มิ้นเคยเป็นแอร์โฮสเตสแล้วมิ้นตอนนั้นอยากจะกลับมาที่เมืองไทย แล้วเรียนหนังสือต่อเพื่อทำงานเป็นข้าราชการ มิ้นเลยผลักดันตัวเอง ตั้งใจอ่านหนังสือ เพื่อที่จะสอบทุนรัฐบาลไทย ไปเรียนต่อด้านอาชญาวิทยา และทำงานกับกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นงานที่มิ้นสนใจค่ะ เช่นเดียวกันกับที่มิ้นอยากผลักดันในเรื่องของผู้ต้องขังค่ะ เพราะว่ามิ้นเชื่อว่าผู้ต้องขังมีศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองกลับมาให้เป็นคนดีของสังคม และไม่หวนกระทำผิดซ้ำอีกค่ะ แล้วเรามาพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ผ่านเวที Miss Universe Thailand เนี่ยแหละค่ะ
And for me, I fear of being up on the stage in front of thousands of people. I fear of being in front of the camera. I fear to be in front of the media. But here I am, being here, standing my ground in front of the people. Because I believe that you can overcome your fear, you can conquer it by facing it. You just have to go and do it. Just do it. And you just have to familiarize yourself with it and practice a lot. And at the end, your fear will be something that you feel comfortable with, and that will never be your fear anymore.
สำหรับบิวนะคะ การเป็นนางงามต้องแลกมาด้วยความเสียสละ และก็ต้องพร้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอบิวเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่โดนด่าอยู่เสมอเรื่องส่วนสูง บอกว่าเราเตี้ยไปไม่เหมาะกับการที่จะเป็น Miss Universe Thailand ซึ่งถ้าวันนั้นน่ะบิวตัดสินส่วนสูงตัวเองหรือภายนอกตัวเองด้วยสายตาของคนอื่น วันนี้คงไม่มีแรงฮึดสู้กลับมาประกวดเป็นปีที่สอง ซึ่งบิวคิดว่าสายสะพายอะค่ะ มันไม่ใช่เครื่องหมายในการตัดสินฐานะ หรือตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันหมายความว่าเมื่อเรามีมันแล้ว เราได้ใช้มันในทางที่ถูกที่ควรหรือเปล่า เราเองไม่ได้อยู่เหนือหรือว่าสูงส่งไปกว่าใครเลย
The word no is something we hear every day. The question can be simple. Do you have any coffee for me, please? And the person says no. But what if we change the situation and we ask a different question, and the question is, what is your dream? Do you choose today to chase after that dream? And the answer is no. So let's say you decide the answer is yes. I choose to listen to my heart, to listen to that fire inside, no matter where I come from, and to chase after that dream. Sure thing, people will start telling you, no, you're not good enough. Who do you think you are? You think you can go after that dream? Who said you were that good? But you decide no, and yes, I choose to keep going. Yes, I am good enough. And yes, I wake up tomorrow and I believe that I can do it. And you repeat this every day. Yes, this is my dream. Yes, I can do this. Yes, this is what my heart says, and this is what my fire inside me tells me, that my, this is what my life is about. What happens there? Sooner or later, you will realize that this no, this big word no, became a yes, no matter what you wanted to do in your life. That no is all about here, and you, my friend, can turn that into a yes.
Cannot ไม่สามารถทำได้ คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้วค่ะ คือทุกคนจะกลัว กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อิงพูดกับตัวเองมาตลอดระยะเวลากี่ปีที่ผ่านมาตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่ พูดกับตัวเองตลอดว่าเราทำไม่ได้ ยังไงชีวิตครอบครัวเราก็จะจะอยู่อย่างเงี้ย แต่วันนี้อิงสามารถแล้ว ตัดคำว่า not ออกให้เหลือแค่คำว่า can อย่างเดียว อิงสามารถทำได้ อิงซื้อที่ดินแปลงแรกให้กับครอบครัวของตัวเองได้ด้วยตัวอิงเอง มันคือสิ่งที่อิงภาคภูมิใจที่สุด และหลังจากนี้นะคะ อิงจะไม่พูดว่าตัวเองทำไม่ได้อีกแล้ว ถ้าหากอิงยังไม่ลงมือทำ
Pain คือความเจ็บปวดค่ะ ถ้าหากว่าให้ใบตองเปรียบความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับสีค่ะ ที่แต่งแต้มเติมชีวิตให้ใบตอง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก ที่กลายเป็นสีชมพู ความเจ็บปวดในเรื่องของชีวิตครอบครัว ที่แตกแยกตั้งแต่เด็กๆ การถูกมองว่าด้อยค่า หรือแม้แต่กระทั่งการถูก underestimate ใบตองมองว่าความเจ็บปวดเหล่านี้ค่ะ มันแต่งแต้มเติมสีสันทำให้ชีวิตเป็นชีวิต มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้และนำสีสันแห่งความเจ็บปวดนั้นน่ะ มาแต่งแต้มเติมให้ชีวิตของเราสามารถต่อสู้ไปข้างหน้าได้อย่างมีพลัง และสมบูรณ์พร้อมที่สุด
การก้าวเพื่อไปทำสิ่งหนึ่ง นั่นคือการโฟกัส เหมือนกับตัวซามิน่าเองที่กำลังโฟกัสมงที่ สาม ให้กับประเทศไทย ดังนั้น follow one course until successful เมื่อคุณมีจุดโฟกัส จะทำให้คุณเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ซายเองอยากให้ทุกคนมีจุดโฟกัสในชีวิตเช่นกันค่ะ
สำหรับ cancer หรือว่าเนื้อร้ายในชีวิตของยี่ที่ผ่านมา มีช่วงชีวิตหนึ่งของยี่ ช่วงที่ยี่จบมัธยมปลายและกำลังจะเรียนต่อมหาวิทยาลัย คุณพ่อคุณแม่ของยี่ตัดสินใจให้เงินยี่เพื่อไปเรียนพิเศษที่ต่างจังหวัดค่ะ มันเป็นช่วงชีวิตที่แปลกใหม่สำหรับเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ไม่เคยออกจากบ้านเลย ยี่ได้อยู่หอพักกับเพื่อน ใช้ชีวิตอิสระ ยี่ตัดสินใจเที่ยวกลางคืน โดดเรียน ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนตอนที่อยู่ที่บ้าน เชื่อไหมคะ ตลอดการเรียนพิเศษทั้งเทอม ยี่เข้าเรียนแค่สองครั้งค่ะ ยี่ไม่เคยบอกพ่อแม่ไม่เคยบอกครอบครัวค่ะ ตอนนั้นรู้สึกค่ะว่าตัวเองทำผิด แต่ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไง จนกระทั่งผลออกมาค่ะ ยี่สอบตรงไม่ติดมหาวิทยาลัย ตามที่คุณพ่อคุณแม่หวัง หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้มีชื่อเสียงณตอนนั้นยี่สอบไม่ติดเลย ความผิดหวังเริ่มเกิดขึ้นค่ะ ความอึดอัดเกิดขึ้นในครอบครัวเรา ตอนนั้นนั่งทานข้าวกันอยู่ที่โต๊ะอาหารค่ะ คุณแม่พูดขึ้นมาว่า ทำไมลูกแม่เป็นแบบนี้ แม่ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงลูกให้เป็นแบบนี้ เรารู้สึกชาไปทั้งตัวเลย เราไม่รู้ว่าเราจะต้องแก้ไขยังไง สิ่งที่เราทำคือกลับไปอยู่กับตัวเองในห้อง คิดว่าอะไรที่เราทำได้บ้าง จากนั้นเราเริ่มกลับมาค่ะ อ่านหนังสือทุกวันอย่างหนัก เวลาที่เหลืออันแสนสั้นที่เราใช้ชีวิตผิดๆไป เรากลับมาอ่านหนังสือ จนกระทั่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะ จนครั้งนั้นตอนประกาศผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ แม่ร้องไห้อีกครั้ง แต่เป็นความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เขาเข้ามากอดเราค่ะ และเขาก็พูดว่าลูกของเขากลับมาแล้วค่ะ จุดนั้นแหละค่ะเป็นจุดที่ยี่รู้สึกว่ามันปลดล็อกความรู้สึกผิดในชีวิตของเราปลดล็อกความรู้สึกผิดกับครอบครัวไปและยี่อยากจะบอกกับคนที่กำลังรู้สึกผิดกับตัวเองหรือรู้สึกผิดกับใครก็ตามนะคะ อย่าเอาความรู้สึกนั้นมากักตัวเองไม่ให้ทำสิ่งใหม่ถ้าคุณรู้ว่าคุณผิดแก้ไขค่ะ และทำมันให้ดีขึ้น
สำหรับแพรวแล้วนะคะ แพรวเนี่ยเชื่อมาตลอดว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ลองทำค่ะ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในด้านของการเรียนรู้ เราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรก็ได้ในสิ่งที่เราอยากทำและนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ทำให้แพรวเนี่ยไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่เคยหยุดพัฒนาความสามารถของตัวเอง จนทำให้แพรวเนี่ยมายืนอยู่ณจุดจุดนี้ได้ในวันนี้ และแพรวเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าข้อเด่นจุดเด่นในเรื่องของการที่ไม่หยุดความสามารถของตัวเอง จะสามารถทำให้แพรวไปถึงจุดสูงสุดในการเป็น Miss Universe Thailand ได้ค่ะ
ชื่อบีน่าค่ะ ชื่อนี้คุณย่าตั้งให้นะคะ ถ้าพูดถึงสิ่งหนึ่งที่บีน่ามีนะคะ จะเป็นความพยายามค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยบีน่าจำได้เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่จำขึ้นใจค่ะ คุณครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร บีน่าบอกว่าอยากเป็นนางงามค่ะ ตอนนั้นนะคะ เพื่อนๆขำกันทั้งห้องเลยค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สวยขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดที่ว่าเราจะเป็นนางงามไม่ได้เลยเหรอ ตอนนั้นนะคะ เราก็เริ่มดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็คำสบประมาททั้งหมดนะคะ มาเป็นแรงผลักดัน ดูแลตัวเองทุกวิถีทางค่ะ อ่านหนังสือเยอะมาก แล้วก็ฝึกเดิน ฝึกโพสต์ ฝึกอะไรไปนะคะ หน้ากระจกปกติเลย ทำงานมาตลอดค่ะ แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมายืนอยู่บนจุดนี้ จุดบนเวที Miss Universe Thailand ค่ะ แล้ววันนี้บีน่าทำได้แล้วค่ะ
มีค่ะ มีได้ keyword ว่า I'm broken แต่ว่า มี่นะคะ ไม่ใช่คนที่ broken ค่ะ หลายครั้งที่เราผิดพลาด เรารู้สึกว่าแตกสลาย แต่ว่ามี่เชื่อนะคะ เราสามารถผ่านมาได้ มันอาจจะไม่หายไปค่ะคำว่า broken มันไม่เคยหายไป เพราะทุกความผิดพลาด มันทิ้งอะไรบางอย่างมาให้เราเสมอ แต่เราก็ต้องโอเคกับมันค่ะ เพราะเราสามารถจะข้ามผ่านมันไปได้ และครั้งนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณกำลังผิดพลาด หรือว่ากำลังล้มเหลวกับเรื่องอะไรบางอย่าง ให้คุณเชื่อในตัวเองค่ะว่าคุณทำได้ สักวันมันก็ต้องผ่านมันไปได้ค่ะ เหมือนปามี่ที่ตอนนี้ ไม่ได้ล้มเหลวแล้ว แม้ว่าเราจะเจอเรื่องที่เราสามารถผิดพลาดหรือล้มเหลวอีก แต่มี่ก็เชื่อค่ะว่ามี่สามารถแก้ปัญหาและผ่านไปได้ มี่เชื่อแล้ว คุณก็ต้องเชื่อเหมือนกันนะคะ
ในชีวิตคนเรานะคะ มักวนเวียนอยู่กับคำว่าท้อแท้และผิดหวัง ซึ่งเอิร์ธก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่มีความรู้สึกแบบนั้น ชีวิตคนเรามักแปลกประหลาดพลิกผันไปมา บางครั้งเราเนี่ยไม่กล้าที่จะทำ จริงๆแล้วมันอาจจะชนะก็ได้นะคะ แม้ว่าความสำเร็จในการย่างก้าวมันอาจจะช้า เอิร์ธก็เป็นนางงามบ้านนอกหนึ่งคนนะคะ ที่ได้รับคำดูถูกมากมาย และวันนี้เอิร์ธก็สามารถก้าวข้ามนะคะ อุปสรรคทุกอย่าง และมายืนอยู่บนเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้ค่ะ
เคยไหมคะ ในชีวิตนี้ที่เรามีเหตุการณ์ที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความมั่นใจ เรามี passion มันก็สามารถเกิดขึ้นจริงได้ค่ะ ในชีวิตของขิงเคยมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ย้อนไปตอนที่ขิงอยู่ม หนึ่ง นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษที่มีอาจารย์เป็นอาจารย์ต่างชาติ ตอนนั้นขิงยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ จนกระทั่งคาบหนึ่ง เพื่อนของขิงคนหนึ่งค่ะ เขาสื่อสารกับอาจารย์คนนั้นได้อย่างเรียบง่าย ราวกับว่ามันเป็นภาษาของเขา ด้วยความที่เราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น เราก็รู้สึก amaze ในใจ รู้สึกสงสัยในใจเขาว่า มันเป็นไปได้ยังไงกับเด็กโรงเรียนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ขนาดนั้น นั่นคือจุดประกายหนึ่งค่ะที่ทำให้ขิงเนี่ยเกิดการตั้งคำถามที่นำไปสู่การพัฒนาตัวเองต่อมา หลังจากนั้นขิงไปร้านหนังสือค่ะ และขิงก็ซื้อหนังสือไวยากรณ์ ถามพี่คนขายเขาว่าหนังสือไวยากรณ์ภาษาอังกฤษคืออะไร และเราก็เลือกหนังสือที่เราชอบ ที่เราถูกจริตกับมัน แล้วเราก็ซื้อมาอ่านค่ะ เป็นเวลาไม่กี่เดือนค่ะ ขิงก็พูดภาษาอังกฤษได้ จากคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ กลายเป็นคนที่สอบภาษาอังกฤษได้ top six สิ่งนี้ขิงอยากจะ inspire ทุกคนนะคะว่ามันไม่มีอะไรค่ะที่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น เรียนรู้มัน และก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ และนี่ก็คือ never to ever ของขิงค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะจริงๆแล้วสำหรับกวางความว่า fail เนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่อยู่ที่ perception ของเรามากกว่าว่าเราจะมองมันเป็นยังไง ตัวกวางมองว่า fail doesn't matter, you still focus, you have ambition, you have inspiration and you have your laughter. ก็คือความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องแย่เสมอไป จากความล้มเหลวนั้นอะเราสามารถเรียนรู้ที่จะตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็หา Inspiration ของเรายิ้มสู้กับมันค่ะ ไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านมาเหมือนตอนที่กวางอยู่มหาลัยกวางก็เคยสมัครเป็น T U Ambassador ปีแรกไม่มีความรู้อะไรเลย ไปสมัครตัวเปล่าเดินเข้าไปก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดหวังอะไรก็รู้ว่าเราพลาดตรงไหน แล้วปีที่สองกลับไปด้วย แบบเตรียมพร้อมมากขึ้นทำการบ้านมามากขึ้น มันก็วันหนึ่งมันก็ประสบความสำเร็จขึ้นมามีโอกาสได้เป็น T U Ambassador แล้วพอถึงจุดนี้กวางมาประกวดที่เวที Miss Universe Thailand ปีที่แล้วก็คือปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้มันคือปีใหม่ มันคือกวางคนใหม่ แล้วก็คือกวางที่มี focus ambition มี inspiration and laughter. Failing doesn't matter anymore.
หลาย ๆ ครั้งที่คนบังคับให้เราทำในสิ่งต่าง ๆ ที่เราไม่อยากทำ แต่อายคิดว่าการที่เขาให้กำลังใจเรา และทำให้เราดูเป็นตัวอย่าง อายรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เขาทำเป็นตัวอย่างให้อายและอายได้ทำตามค่ะ และวันนี้อายจะมาเป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงทุกคน กล้าในสิ่งที่คุณกลัวค่ะ อายขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังตามหาความฝันอยู่นะคะ ให้ลงมือทำค่ะ แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
Ugly that mean น่าเกลียดน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่สำหรับอุ้มเนี่ย อุ้มอยากเปลี่ยนมาเป็น you gotta love yourself นั่นหมายถึงคุณควรที่จะรักตัวของคุณเองในแบบที่คุณเป็น ไม่มีใครทำให้คุณต้อยต่ำลงไปได้ ตราบใดที่หัวใจของคุณสูงส่งมากพอ เราไม่สามารถหวังและให้คนอื่นมารักเราตลอดเวลาได้ สิ่งที่เราจะทำได้นั้นก็คือ เราควรที่จะหันกลับมารักตัวของเราเอง
I am here อายานึกถึงตัวอายาที่อยู่ตที่นี่ตอนนี้นะตรงนี้ ตอนที่ยังเป็นเด็กอายารู้สึกถึงความกลัวความไม่กล้า ตอนเด็กอายามีเหตุการณ์หนึ่งคืออายาเป็นคนที่ชอบศิลปะมาก แต่อายามีความคิดมีความวิตกกังวลในตัวเองที่ไม่กล้าที่จะไปวาดรูป ไม่กล้าแข่งวาดรูป เพราะกลัวคนอื่นจะ blame เราไม่ชอบว่ามองดูถูกเราว่าวิชาศิลปะเนี้ยมันเป็นวิชาที่มัน ไม่ไม่มีคุณค่าไม่ดีสำหรับตัวเรา เรากลัวว่าเราจะไม่ดีในสายตาคนอื่น ทั้งๆที่มันคือสิ่งที่เราชอบ และอยากก็ตัดความคิดนั้น แล้วก็ลองตัดสินใจลงมือทำลงมือประกวด สิ่งเหล่านี้มันทำให้ยาคิดว่าทำไมยาต้องไปหลงอยู่กับความวิตกกังวล ซึ่งมันไม่ได้ดีกับตัวเองเลย สิ่งเหล่านี้เป็นจุดเล็กๆในวัยเด็กของอายาที่ทำให้ตอนนี้อายาเปลี่ยนจนเป็นครูสอนศิลปะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้ตัวยาอยู่นะตรงนี้ I am here and who where are you?
Believe in yourself is very important. Self-confidence is just enough to turn negative position to positive positions. But sometimes I feel like it's hard to believe in yourself, it's hard to self-confident, and it's hard to keep up your mind. So just remember who you are. Be you, love yourself, and keep moving forward with positive attitude, because there are only one you and because you are different. Thank you.
Loser มาจากคำว่า lose ที่แปลว่าสูญเสีย หรือว่าพ่ายแพ้ อย่าเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยกับคำนี้นะคะ กับคำว่า loser ที่แปลว่าผู้แพ้สำหรับตัวหยา ไม่ได้สัมผัสคำนี้มาเป็นเวลานานมากแล้ว จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ในการแข่งขันรอบ swimming suit เป็นอีกครั้งที่ทำให้หยาได้สัมผัสกับคำว่า loser อย่างแท้จริง หยารู้สึก fail รู้สึกว่าตัวเองแพ้ รู้สึกว่าตัวเองผิดหวังจากสิ่งที่ตั้งไว้ โดยที่ไม่ได้มีใครพูดแบบนั้นเลย แต่มันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจของเรา สุดท้ายแล้วหยาก็เป็นแค่ loser ที่แพ้ให้กับใจตัวเอง แต่ว่าทุกคนคะ loser จริงๆ มันเป็นแค่คำนิยามที่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกผิดหวัง มันไม่ได้มีใครมากำหนดว่าเราคือผู้แพ้ ถึงแม้ว่าในบริบทนั้นเราจะเป็นคนแพ้ แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราไม่แพ้ เราก็คือผู้ชนะใจตัวเองค่ะ เมื่อหยาตั้งสติและมองรอบมองไปรอบๆ มองให้กว้างมากขึ้น กลับกลายเป็นว่าหยามี lover ก็คือคนรักที่คอย support สนับสนุน ผลักดันให้กับหยา ในวันที่หยาล้ม วันที่หยารู้สึก fail และวันที่หยารู้สึกว่าตัวเองกำลังแพ้ วันนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ เพราะว่าหยาจะเป็นทั้ง lover คือบุคคลที่ได้รับความรัก และเป็นทั้ง lover ที่จะมาให้ความรักให้กับทุกคน ถ้าหากใครกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังต่อสู้อะไรสักอย่างอยู่ ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ได้มีแค่คุณที่กำลังสู้ แต่ว่าคุณกำลังมีหยาสู้อยู่ข้างๆ หยาจะอยู่ตรงนี้เป็น lover ให้กับทุกคนเองค่ะ
ทุกคนเคยได้ยินทฤษฎีของแชมป์ไหมคะ ทฤษฎีของคล็อปป์โค้ชทีมลิเวอร์พูล ทฤษฎีที่เรามี goal เป็นของตัวเอง และต้องทำตามเป้าหมาย โดยการ planning และ action Dream เองเคยเป็นคนคนหนึ่งที่มีแผนการหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนางแบบ การเรียนปริญญาโทให้จบ และการเป็น Miss Universe Thailand Dream เองมีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำตามแผนมาตลอด แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าดรีมไม่ action ไม่ลงมือทำจริง ๆ และดรีมหวังว่าการที่ดรีม action ในวันนี้ จะทำให้ทุกๆคนเห็น และเป็นตัวอย่าง และทำให้ดรีมเป็น Miss Universe Thailand ได้ค่ะ
จากคำว่า clown เป็นคำว่า crown นะคะ ตัวตลกในความหมายของด้าด้าคิดว่ามันคือคนคนหนึ่งที่มีรอยยิ้ม แต่ถ้าเรามองในสายตาเขาแล้วเนี่ยเขามีความโศกเศร้าอยู่ ซึ่งด้าคิดว่ามันสะท้อนเหมือนกับเราหลาย ๆ คนในสังคมนะคะ ที่ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพราะกลัวว่าจะถูกสังคมตัดสิน แต่ด้าคิดว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ มันทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น มันทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล และนั่นแหละค่ะเหตุผลที่เราทุกคนควรจะมีมงกุฎบนหัวของตัวเอง Be your own king or queen.